ทายาทคนโตของปุ๊กกี้ ทายาทปุ๊กกี้ปริศนากับอดีตสามีคนแรก ถูกตราหน้าทิ้งลูกซ้ำเพื่อนสนิทแย่งสามี ทายาทปุ๊กกี้ปริศนา หลังเดินทางผิดเกือบไม่มีสิทธิ์เจอหน้าลูก ปุ๊กกี้ปริศนาลูกครึ่งไทยออสเตรเลีย อดีตนักร้องดังยุค 90 ปัจจุบันอายุ 40 ปี มีชื่อภาษาอังกฤษว่าฟิสซิลลา จิวเมลรี่ เข้าวงการด้วยการแสดงมิวสิกวิดีโอ ในอัลบั้มชุดแรกของศรรามเทพิทักษ์ในช่วงต้นปี 2538 จากนั้นได้ร้องเพลงประกอบละครเรื่องเงาราหูทางช่อง 3 ในเพลงคงมีสักวัน ในปีเดียวกันถัดมาปี 2539 ปุ๊กกี้มีผลงานเพลงอัลบั้มแรกในชื่ออัลบั้มปุ๊กกี้ ถือเป็นอัลบั้มที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก มียอดขายถึงล้านตลับและติด 5 อันดับของอัลบั้มขายดี มีเพลงฮิตอย่างเพลงขอมีเธอ และในปีเดียวกันได้รับรางวัลประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยม จากงานประกาศตุ๊กตาทองอีกด้วย ปีต่อมาความนิยมของปุ๊กกี้เพิ่มสูงขึ้นเมื่อออกอัลบั้มพิเศษทำให้เพลงดัง ชาลาล่ากลายเป็นเพลงประจำตัวและเป็นชื่อต่อท้ายว่าปุ๊กกี้ชาลาล่า ซึ่งอัลบั้มพิเศษก็สามารถคว้าล้านตลับไปครองได้เช่นกัน เรียกว่าเป็นนักร้องยุค 90 ที่ประสบความสำเร็จมากคนหนึ่ง ด้านชีวิตรักของผู้หญิงคนนี้ ผ่านมรสุมไม่น้อย วัย 16 ปี ปุ๊กกี้ตกเป็นข่าวดังใหญ่ เมื่อตั้งท้องกับต๋องวงทูหรือสุรพันธ์จำรองกุล โปรดิวเซอร์ที่ทำงานเพลง ท่ามกลางความไม่พอใจจากผู้เป็นมารดา นางจารุพันธ์พลายแสง ซึ่งใช้ชีวิตอยู่ที่ออสเตรเลียทำให้ความสัมพันธ์ของแม่ลูกเกิดเป็นรอยร้าวลึกขึ้นมา หลังอยู่กินกันมาร่วม 7 ปี จนมีทายาทด้วยกัน 2 คน สุดท้ายชีวิตครอบครัวไม่รอดลงเอยด้วยการหย่าขาดจากกัน ซึ่งในขณะนั้นปุ๊กกี้ได้เซ็นให้ฝ่ายอดีตสามีเป็นผู้ดูแลลูก ก่อนที่อดีตสามีจะแต่งงานใหม่กับสาวนอกวงการ โดยตอนนั้นมีข่าวว่าปุ๊กกี้ได้แอบไปหาลูกที่โรงเรียนแต่ลูกวิ่งหนี จนเชื่อว่าลูกอาจได้ข้อมูลข่าวสารตัวเองในทางที่ไม่ดี แต่ได้แต่งงาน 4 ปีก็หย่าขาดกับสามีและย้ายกลับมาประเทศไทยทำธุรกิจส่วนตัว ก่อนจะแต่งงานครั้งที่ 3 กับพ่อม่ายลูกติดนักธุรกิจส่งออกเสื้อผ้าสำเร็จรูป อายุห่างกัน 11 ปี และมีลูกด้วยกัน 1 คน แต่กลับต้องพบปัญหาครั้งใหญ่ด้วย ถึงกับชีวิตรักเมื่อพบเจอว่าสามีนอกใจไปมีสัมพันธ์กับเพื่อนสนิท เมื่อพูดถึงเรื่องในอดีตย้อนกลับไปเมื่อ 20 ปีก่อน ช่วงที่ตั้งท้องลูกคนแรก คือตนอายุประมาณ 16-17 ในตอนนั้นแม่เตือนแล้วไม่เชื่อ แล้วมาถึงตอนนี้ตนเชื่อแล้วว่า เรื่องของวิบากกรรมสิ่งที่แม่พูดวันนั้น มันย้อนกลับมาในวันนี้ และการที่เราทำให้บุพการีเสียใจ มันส่งผลแน่นอน วันนี้เราเป็นแม่ลูกสามแล้วอยากจะบอกลูกๆว่า ให้ดูชีวิตแม่เป็นตัวอย่าง แม่ไม่ใช่ให้เอาเป็นตัวอย่าง เพราะคงเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี แต่เอาความผิดพลาดของแม่มาดู แต่อย่าทำ อย่าเดินตาม